เอาละยังชนยังชน ค่อยๆค่อยๆนี่ มาจากนครศรีธรรมราชก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ จากตรงนี้ไป 90 โลเอาแล้วหมายเลข2 10 คะแนน เอา ถามจริงๆเวลาเข้าทีมเทียงเฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่าเมากันมาหรือเปล่า ถ้ามา ไม่เป็นไรนี่เป็นกำลังใจของเพื่อนฝูง วันนี้ขาดผู้เล่นไปคนหนึ่งวันนี้ลงไม่ครบไม่เป็นไร ต่ำเรียบร้อยโอ้โห ลูกแปรหมายเลข5เอาละ สบายมาเรื่อยๆนาทีแรกรอบไป2แล้ว ได้2แต้มได้20คะแนนแล้ว นี่ นาทีละ2ลูกนี่โอ้ถือว่าดีนะมีโดดขึ้นมาห่วงวันนี้แยกเป็น2ท่าเลยท่าละ3ครั้ง มานั่นซ้าย ฝ่ายห่วงลูกยอดโอ้โห25คะแนน50 บาท ลายไว้หมายเลข3มีเมียหรือยังว่าหมายเลข3โอ้ฮะปัดโทเอ้ย25คะแนนหมายเลข3โอ้โห เอาเราวะอีกใบหนึ่งเต็มไปเลย เอาละ โอ้โห ลายเว้ย2 ที 2 ใบ